สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ <laughs> บรรยากาศหลังฝนตกของประเทศอังกฤษค่ะพี่น้อง ช่วงนี้น้ำทะเลลงนะคะ แถวหลังบ้านที่ยายลินอยู่ ก็สิเป็นบวกเป็นหนองจังนี่จังเห็นนี่แหละพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วกับพี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาติดตามยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหน่อยยายลินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องคือเก่านะคะ ช่วงนี้ก็สิเป็นการอัปเดตชีวิตรักในต่างแดน การเดทกับผู้ชายคนใหม่ เป็นจังใด ก็บอกให้ฟังได้หลายตอนแล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเมื่อนี้ ก็หวังว่า สุคนสิ enjoy กับซีรีส์ชีวิตเรื่องเล่าของเยลินนะคะเนาะในเมื่อหลายๆท่าน มีจุดประสงค์บอกมาว่าอยากฟังเรื่องเล่าของเยลินมากกว่าเยลินเว้าเรื่องคนอื่นว่าซั่นเอ้าเยลินก็สิเว้าให้ฟังแต่ว่าก็สิมีเรื่องอ่า การฟ้องร้องหย่าร้างนู่นนี่นั่นมาให้ข้อมูลต่างๆเท่าที่ประสบการณ์หรือว่า เอฟ ซี บางท่านที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วหรือว่าประสบปัญหาอยู่ในเรื่องเหล่านี้เพิ่นแก้ไขปัญหาไปจังใดยายลินก็ยังสินำหัวข้อเหล่านี้ต่างๆมาเว้าสู่ฟังเป็นระยะระยะนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ ฟังเรื่องราว ชีวิตหลักของ ยายลินไปก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งเรื่องเล่าที่เว้าให้ฟังนี่ ถ้าสายฝอเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปยายลินในแต่ละคลิปนี่ มันก็มีข้อมูลดีๆให้สายฝอได้นำไปใส่ นำไปพิจารณาในการ คบหากับฝรั่งหรือเดทกับฝรั่งนะคะซึ่งตัวยายลินเองนั่นก็บ่ได้เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะคะเพราะว่าทุกคนสามารถเลือกได้หรือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองที่จะคบหาที่สิเว้าสิคุยที่สิปฏิบัติโตกับคู่เดทของเจ้าแบบใดแต่นี่ของยายลินยายลินก็สิเว้าประสบการณ์ <laughs> ให้ฟังแบบนี้นะคะค่ะ หลังจาก อี พี ที่หกพันไป ค่ะพี่น้องคะที่ ทวนเนาะค่ะเนาะผู้ชายขอดูแลชีวิตยายลินในรถ ยายลินเสียให้คำตอบเพิ่นบ่ เป็นจังใดเฮาก็มาฟังต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอา รถมา Morning <laughs> หมา ค่ะ อันนะเรา เราก็ขับรถแบบ เงียบกริบเด้อพี่น้อง ค่ะ เงียบพี่น้องจ๋าต่างคนต่างเงียบอยู่ในรถ อ่าในความรู้สึกของผู้ชายนั่น เป็นจังใดยายลินกับบ่รู้ดอกพี่น้อง ค่ะเป็นจังใดยายลินกับบ่รู้นะคะ แต่ว่า โตของยายลินเองนั่น ปากบ่ออกบอกบ่ถือพี่น้องเอ้ย จุก จุกในใจ สิตอบเขาว่าจังใดดีพี่น้องเป็นเป็นอาการที่ หันใจบ่อิ่มท้องพี่น้องจ๋าค่ะกะจังที่คลิปที่หกได้เว้าอธิบายไปบางส่วนเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกเออคนบ่เคยได้อยู่น้ำกันบ่เคยได้พ้อกัน จู่ๆเสียชีวิตของเฮานี่ มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องจ๋ามันหนึ่งในล้าน นะคะหนึ่งในล้าน ยายลินบ่ได้อายุสิบหก สิบเจ็ดปีเด้ยายลินก็ผ่านชีวิตมาจนอายุห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วเออกับพบพ้อมามากมายหลายอย่างเออแต่ว่าจู่ๆเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเอ้าตกใจนึกว่ามันงูโอ๊ย เอ้ยยายลินแห่งตาย่านงู ค่ะมาเจอเหตุการณ์กระชั้นชิดแบบนี้ บอกว่าเถอะอืมผู้บ่าวขับรถมาหอดหน้าบ้าน กะจับมือยายลินเจ้าโอเคบ่ ผมขอโทษที่ ที่เฮ็ดให้เจ้าตกใจ เออผมขอโทษหลายๆเด้อที่ ที่เฮ็ดให้เจ้าตกใจ อืม ผมคิดที่สิเว้าเรื่องนี้มาแต่โดนแล้วแต่ว่าเฮาสองคนบ่มีโอกาสที่สิได้พ้อ ผมรู้ว่ามันสิช็อกสำหรับเจ้าแต่ว่าผมก็หวังว่า ผมสิได้รับคำตอบ นะครับว่าซั่นว่าแต่ถ้าเจ้า อันบ่ยินดีก็บ่เป็นหยัง ผมเคารพการตัดสินใจของเจ้าเบิดซุอย่างก่อนเราก่อนเราสิขับรถกลับคืนบ้านเรานะคะ ค่ะ เอลินกะบ่ปากพี่น้องเพราะว่าบ่รู้ว่าสิตอบเขาว่าจังไดมันมันช็อกนะพี่น้องมันช็อกเออจักสิเว้าความใดออกไปก็ย้านเขาเสียใจ เออก็บ่ได้คิดว่า เขาสิมาเว้าเอาดื้อๆแบบนี้พี่น้อง อืมก็ต่างคนต่างแยกย้ายเราก็ขับรถกลับบ้านยายลินก็เข้ามาในบ้าน มานั่งในบ้านพี่น้องจ๋า ไหว้หิ้งพระ เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาเกิดหยังขึ้นกับชีวิตของลูก มันเกิดอีหยังขึ้น ลูกคือตื้อคือตันแท้บัดที่นี่ ค่ะคันแม่นเขาสิเป็น ผู้ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาให้อีหลี เออคู่บุญของลูกอีหลี ก็ให้แจ้งให้จ้างออกให้ให้ ให้เป็นสิ่งที่ดีๆซึ่งกันและกัน อย่าให้ลูกมีความกังขาไปหลายกว่านี้เถอะมันเกิดขึ้นกับท่านหันลูกลูกบ่รู้สิว่าจังใดนี่คือสิ่งที่ยายลินไหว้หิ้งพระแล้วก็เว้านะคะพี่น้องอาจสิสงสัยยายลินคือไปหยังคือไหว้แต่หิ้งพระ ความอบอุ่นทางใจของยายลินค่ะ ค่ะบัดนี้ยายลินก็นั่งซวงลงบ่ปากบ่เว้าในห้องผู้เดียวเงียบๆพี่น้อง น้ำตาไหลแหมพี่น้องจ๋าน้ำตายายลินไหลว่า มันเป็นไปได้จังใด ชีวิตเฮาเนี่ยมันสิดีเซิร์ฟ สิ่งที่ดีขนาดนี้เลยติ เออบ่ได้ดูถูกเจ้าของเด้อพี่น้องแต่โดยความที่ยายลินถูกถูกฝรั่งกระทำมาส่วนใหญ่แล้วก็ชีวิตผิดพลาดผิดหวังนะคะบ่ได้ผิดพลาดผิดหวังมากับ อ่าผู้ชายมาส่วนใหญ่มันเลยเฮ็ดให้ยายลินเข็ด พอยายลินเข็ดขยาดเออก็เป็นการปิดกั้นกำแพงให้เจ้าของนะคะแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าผู้ชายดีๆมันตายเบิดแล้วบ่เหลือดอกเออยายลินก็เลยมีความคิดแบบนั้นบัดนี้พอเหตุการณ์นี้มาเกิดกับเจ้าของร้อยแปดพันคำถามพี่น้องจ๋า นั่งเงียบบ่ปากก็เสียจังใดดี สิตอบเขาหรือบ่ตอบเขาดีเนาะ พี่น้องเอ้ยคิดวนอยู่นั่นล่ะ บ่ทันโดนพี่น้อง บาดเนี่ย ยายลินก็เลย เอาตัดสินใจส่งข้อความ ส่งข้อความบอกเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่งข้อความบอกเพิ่นว่า สิ่งที่เจ้าถามข่อยในรถเนี่ย อืม กะ เป็นสิ่งที่ดีฉันกะยินดีนะที่ได้ยินแบบนี้ อืม คือ เราก็ยังบ่ตอบดอกเพราะว่าเราคือสิบ่ทันได้ฮอดบ้านพี่น้องจ๋าค่ะลินก็บอกว่ายายลินยินดีอืมแต่ว่า อ่าขอเวลาให้ฉันแน่ได้บ่เออยายลินก็เลยว่าไปจังซี่เนาะค่ะก็ตอบไปเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง ตอบไปเรียบร้อย อืม เกิดหยังขึ้นบัดนี่ เราขี่รถฮอดบ้านเราล่ะพี่น้อง เรา โทรมาเลยเราบ่ส่งข้อความเด้ เราโทรเลยพี่น้องจ๋าผู้ชายคนนี้เราสิเป็นคนกล้าเว้ากล้ากล้าคุยกล้าโทรนะคะพี่น้องค่ะ โทรมาเลยโทรว่า ฉันเห็นข้อความเธอแล้วฉันดีใจหลาย อัน ฉันขอเดาเนาะ ว่าเจ้านั่น ตกลงที่ สิคบหากับผมแม่นบ่ว่าสั่นพี่น้อง เออหน้าเราก็เป็นสีเหลือๆเด้พี่น้องแบบว่า กลัวคำปฏิเสธของเราจังซี่น่ะนะ อืม ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้บ่าวย่านยายลินปฏิเสธเราก็จ้องหน้ายายลินแนว FaceTime คุยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายลินก็บอกว่า อืม เอ่อฉันก็ agree นั่นล่ะตกลง อืม ฉันก็ดีใจนะที่เจ้า เป็นลูกผู้ชาย เออ เจ้ากล้าเว้ากล้าทำ โอเค ฉันก็สิอยากเรียนรู้เจ้าคือกัน นี่ก็คือสิ่งที่ยายลินตอบเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ บาดเราสิเว้าแล้วว่า ผมเหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อผมสิลงเรืออีกแล้ว นับจากนี้ไปผมขอพ้อเจ้าได้บ่พ้อเจ้าอีกได้บ่เออเอลินก็ว่าห่วยคันวันธรรมดาเนี่ยฉันทำงานเด้เออคันฉันเมื่อยนี่ฉันหน้าบูดหน้าเน่าอารมณ์บ่ดีฉันบ่อยากพ้อผู้ใดเด้เอออันบ่เป็นหยังผมไปหาเจ้ายามมื้อแลงพาเจ้าไปกินข้าวแล้วก็พาเจ้าไปส่งผมกะเมื่อมาบ้านผมก็ได้บ่เอาไว้ถ้าพ้อกัน ช่วง weekend ซะอืม ยายลินสิเป็นแนวนี้พี่น้องคะถ้ารู้ว่าเจ้าของบ่พร้อมที่สิพ้อนี่ยายลินก็สิบอกจุดประสงค์เจ้าของ ซึ่งตัวเราเองเราก็เข้าใจเราบอกว่าโอเค ผมบ่สามารถที่สิ รอที่สิพ้อเจ้าได้อีก เอ้ากะผ่านไปพี่น้องคะกะเป็นว่า เอ่อยายลินได้ตกปากรับคำ เออ ที่สิคบหาเขาทั้งๆที่ในใจนั่น เกิดคำถามร้อยแปดคำถามยังบ่ทันได้มีหม่องกระจ่างใสออกไปจักหม่องจักอันพี่น้อง แต่ยายลินตอบรับเขาไปเนื่องจากว่าอีกบ่กี่มื้อเขาก็ลงเรือแล้ว เออ มันบ่อยากให้มันคาราคาซังแหมพี่น้องสิเป็นจั่งใดคืบคลานไปจั่งใดแบบใดเออเวลาก็สิเป็นสิ่งที่พิสูจน์หรือว่าการกระทำของเขาก็สิเป็นสิ่งพิสูจน์เองเนาะค่ะเนาะว่าเขามีความอ่ามั่นคงกับเฮาแค่ใดหรือว่าเขาเว้าออกมานี่ เพียงเพื่อที่สิเก็บเฮาไว้ อ่า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเขานะคะ ก็คือ option นะคะ เก็บเฮาไว้เป็น option ของเขาบ่อันนี้ก็คือความรู้สึกของยายลินคิดแบบนั้นนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ เหตุการณ์ต่อไปสิเป็นจังใดเฮาก็มาฟังตอนต่อไปไปนำกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้ยายลินคลิปนี้ยายลินก็สิขออนุญาตบาดคำจบไว้ส่ำนี้สะก่อนพอหอมปากหอมคอขอบคุณหลาย ๆ ทุก ๆกำลังแรงใจพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อว่าคลิปหน้านี่สิมีอีหยังมาให้พี่น้องลุ้นอีกแน่อ่าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย